สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่อ่าบอสบิ๊กนะครับกับแม่แพรวนะครับ เพิ่นก็เลิกลากันไปหนึ่งปีแล้วพี่น้องนะครับ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายอ่าการทำงานนะครับ บอสบิ๊กก็เปิดค่ายโตเกียวมิวสิกมาได้หนึ่งปีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็กำลังเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีอาณาจักรเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ส่วนฝั่งของแม่แพรวนะครับ เพิ่นก็เดินหน้าอ่าทำหมอลำต่อนะครับ ก็มีพระเอกซันนะครับ เข้ามาเป็นในส่วนของคู่จิ้นด้วยนะครับ พี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ที่ทราบแล้วนะครับอ่าแต่ว่าล่าสุดบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับพาดหัวบอกว่าจะครบรอบหนึ่งปีแล้วหรอประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วเพิ่นก็ไลฟ์สดพูดถึงเรื่องอ่าการทำงานของเราไปนะครับ ทุกท่านครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากหนึ่งปีเนี่ยบอสบิ๊กก้าวกระโดดในส่วนของโตเกียวมิวสิกนะครับทำค่ายเพลงมา แล้วก็มีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมนะครับ แต่ก็มีบางกลุ่มบางฝั่งนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ ก็มีการแซะกันบ้าง อิจฉากันบ้าง เป็นในส่วนของคนดังครับพี่น้องนะครับ ถ้าบ่ดังก็บ่มีคนแซะคนว่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบของการอ่าวิจารณ์นะครับ วิจารณ์ได้แต่ใช้ถ้อยคำที่สุภาพประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ แม่แพรวนะครับ เราก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับ เราก็บอกว่าอ่าที่สุดของความโชคดีคือการมีคนรอบข้างที่ดีนะครับ แม้จะมีเพียงไม่กี่คนก็ตามนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แม่แพรวเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่นะครับ สดๆร้อนๆนะครับอ่าจากนั้นนะครับเกิดหยังขึ้นมี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับพี่น้องนะครับอ่าท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าสู้ๆแม่แพรวนะครับ อีกคนหนึ่งก็ให้กำลังใจนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าควรเดินหน้าต่อไปทิ้งอดีตไว้ข้างหลังประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าถึงใครไม่รู้แต่ใจเรารู้สู้ๆค่ะอันนี้เป็น เอฟ ซี ของทางฝั่งของแม่แพรวนะครับ ก็เข้าไปให้กำลังใจเนี่ยเยอะมากนะครับ หลังจากที่เห็นโพสต์นี้ของแม่แพรวนะครับอ่าหลายคนหลายท่านนะครับ ก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าที่สุดของความโชคดี คือมีแฟนที่ดี แม้จะมีแค่คนเดียวก็ตามนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็พอเราโพสต์ไปแบบซี่ก็มี เอฟ ซี ฝั่งนั้นเข้าไปคอมเมนต์ใต้อ่าเมมนี่เยอะมากนะครับ บางคนบางท่านก็บอกว่าก็มีคนเดียวนะถูกแล้วนะครับ พี่น้อง บางคนก็บอกว่าแม่นะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าอ่ากินกาแฟยังมาดามวันนี้นะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ พี่น้องนะครับอ่ หลายคนหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ครับพี่น้องนะครับ สรุปแล้วก็คือทำเพื่อลูกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบอสบิ๊กก็ทำเพื่อลูกนะครับ สุดท้ายแล้วที่สร้างมาบ่ว่าสิเป็นมรดกต่างๆก็ให้ลูกคือเก่าครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็ทำสิ่งนี้ครับ แม่แพรวก็ดูแลลูกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละหนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาบอกว่าเราให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ